อืมก็เป็นการมันวางแผนอย่างเป็นขั้นตอนเป็น step ที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้แบรนด์เข้มแข็งมากขึ้นแต่ว่าหมายถึงว่ายังไม่มองเรื่องตลาดอื่นๆนอกประเทศ
ค่ะใช่ ตอนถ้าพูดถึงอนาคตอันใกล้อย่างเช่นปีหน้า หรือประมาณปี2ปีนี้ค่ะเราอยากจะให้แบรนด์นี้แน่นในประเทศจริงๆก่อนให้คนแบบพอพูดว่า
อืม
dog lover แล้วเขารู้จักอ๋อยี่ห้อนี้นะมีน้ำหอมหอม
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ใช้ดี
อืม
มี คือเหมือนกับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำหรับคนรักสุนัขจริงๆคือ dog lover จริงๆ
อืมมันค่อนข้างจะต่างกับกลิ่นถ้าสมมติว่าเราไปหยิบผลิตภัณฑ์อื่นอาจจะในร้านคลินิกของคุณหมอหยิบมาแล้วมันจะฆ่าเห็บเนี่ยมันก็เราก็สลบด้วย
ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือมันจะเป็นคนละแบบกันเลย
ใช่ไหม
เพราะว่าคนที่ชอบให้น้องหมาหอม
คนละแบบกัน อืม
จะนึกถึงเรา
อืมแต่ในขณะเดียวกันก็ได้ผล
ค่ะเพราะว่าแชมพูเห็บหมัดก็ยังหอม
อืม ค่ะเออไหนขอพิสูจน์กลิ่นแชมพูเห็บหมัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะมันเดี๋ยวมันเปิดได้เลยนี่ข้างล่าง
อันนี้เลยค่ะ หมุนหมุนอย่างนั้นจะดมได้ชัดเลยค่ะรับรองว่าไม่เหม็นค่ะ
อ๋อเอา
กลิ่นจะแบบว่าสบายเลย
อืม อันนี้กลิ่นอะไรเนี่ย
ค่ะ
เย่ no more <laughs> no
ค่ะเป็นสูตรเห็บหมัดเนี่ยค่ะ
tick and flea tick
เนี่ยค่ะสูตรเห็บหมัดเลยค่ะ
tick อืมสูตรเห็บหมัด
ค่ะก็คือกลิ่นก็คือเหมือนสูตรธรรมดาเลยสบายสบาย
อ๋อนี่ อื มอ๋อเนื้อนี่สูตรธรรมดา
ค่ะ ค่ะกลิ่นนี้ก็หอมนะคะ
ตัวนี้น่ารัก
ค่ะ Morning Glory นี่ เบาๆสบายเหมือนกัน
แต่ตัวนี้คืออาบน้ำธรรมดา
ธรรมดาค่ะสูตรธรรมดา
อืมอันนี้สดชื่น
ก็คือไม่ต่างกันค่ะ
ก็จะเหมือนแชมพู แชมพูของคน <laughs> ค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก
อ่อนโยนกว่าค่ะ
อ่อนโยนอ่อนโยนกว่าด้วย
อ่อนโยนกว่าค่ะค่า pH อะไร 7.5
เพราะว่าหมาจะต้องเลีย
คือ
ตัวเองด้วย
ผิวสุนัขจะ
เซนซิทีฟ
บอบบางกว่าของผิวเราค่ะ
เกาด้วยนะคะทั้งเกาทั้งเลียทั้งกัดเห็บสารพัดอย่างต้องคิดเผื่อมาเยอะๆมาถึงวันนี้5ปีผ่านไป
ค่ะ ค่ะ
เริ่มรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะมีกำลังใจมากขึ้นฮึกเหิมมากขึ้นหรือยังไง
<laughs> ก็คือมีกำลังใจมากขึ้นแต่ว่า จะค่อยค่อยค่อยพิจารณาในเรื่องหมายถึงว่าการวางแผนในแต่ละอย่างจะ ไม่ได้แบบทำแบบลุยๆเหมือนตอนแรกๆแล้วค่ะจะวางแผนเป็นขั้น
ไม่ hardcore เหมือนเดิม
จะวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นเพราะว่าเราจะมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้เยอะขึ้นแล้วว่าเราควรจะ
ค่ะ อืม
วางแผนในทางไหนจะไปเน้นกลุ่มลูกค้าไหน
อืม ค่ะ
แล้วเราก็พอจะรู้แล้วว่าลูกค้าเราคือใคร
อืม
อืม
คิดแล้ว Amazing ไหมคะเมื่อ5ปีที่แล้วทำไมเรา <laughs> บุกตลาดซะขนาดนั้นมาถึงวันนี้พอไม่ต้องบุกตลาดเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
อ่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
ไม่เหมือนตอนเมื่อ 5 ปีก่อน
ไม่เหมือนละ
<laughs> Amazing ไม่ได้เราทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยไปวันละ8ช็อป
อืมตอนนั้นคือ เพราะว่าเราอยากจะเป็นเจ้าของกิจการจริงๆมันมาจากใจจริงๆ
มันต้องมาจาก drive ข้างในมันจะต้องแบบมีความ
แล้วเราก็มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก
อืม
ที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม
ตั้งแต่เด็กเลยคือเรา เคยเห็นคุณพ่อกับคุณแม่ซึ่งคุณพ่อรับราชการเป็นอาจารย์
ค่ะ
เป็นเงินเดือน <laughs> แต่คุณแม่เนี่ยทำกิจการของตัวเองส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเซิร์ฟครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะแต่ไปไป
ค่ะ เอาเงินมาช่วยเหลือ
ไปไปมามาเนี่ยคือคุณแม่ล้ำหน้า
คุณพ่อ
เรื่องรายได้
เออ
เพราะว่ารายได้ในการทำธุรกิจมันเยอะกว่ามันไม่ใช่คงที่ไงเรามองเห็นตรงนั้น
มันเยอะกว่า อันนี้เป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ เนาะ
เพราะเรามองเห็น เปรียบเทียบพ่อแม่ด้วยคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบนี้แล้วอ้าวไปไปมาตอนแรกเหมือนพ่อจะโอเคมั่นคงใช่แต่คุณแม่ล้ำหน้ามาเยอะมาก
ค่ะ อืม คือคนรุ่นเก่าๆหน่อยก็อาจจะคิดว่าเออชีวิตจะต้องมั่นคงต้องมีสวัสดิการอะไรนะคะรับเงินเดือนมีเงินเดือนที่แน่นอนเลี้ยงลูกแต่คนสมัยนี้อย่างบิลเกตส์ก็
อืม ค่ะ อืม
<laughs> ใช่ไหมไม่ได้จบมหาวิทยาลัยแต่รวยได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะเพราะว่าเราจะค่อนข้างมองถ้าทำธุรกิจด้วยเนี่ยก็คือต้องมองอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นด้วยอย่างน้ำหอมเนี่ยที่มีมาคือเราก็เป็นแบรนด์แรกๆเลยที่ทำสเปรย์น้ำหอมสุนัขขึ้นมาก่อนเพราะเรามองไม่เหมือนเขา
คนอื่นอืม อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าตอนที่บอกว่าไป research คุยศึกษาหาความรู้กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าพูดว่าอยากได้ความหอมนานๆนอกจากการที่แค่อาบแล้วหอมอยากให้มัน
ค่ะ อืม
ติดกับไปนานๆเราก็เลยมานั่งนึก
ทำไงดีเนาะ
ว่าเอ้ย ก็เราก็ใช้น้ำหอมนี่เราก็นึกเฮ้ยถ้างั้นก็ทำน้ำหอมเลย
เออ เออหมดเรื่องกันไป
แล้วทีนี้มันก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เลย
ค่ะ คุณอังสนาเชื่อไหมว่า ผู้ประกอบการหลายคนมานั่งเก้าอี้ตัวเนี้ยแล้วก็คุยกันจะออกแนวแบบนี้หมดเลย <laughs> คือขึ้นต้นมาก็โอ๊ยอยากทำแล้วก็ลุยจังเลยนะคะลุยลุยลุยไปยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำมันจะประสบความสำเร็จหรือมันจะล้มเหลวรู้แต่ว่ามีใจอยากจะทำแล้วก็มุ่งมั่นมากก็ใช้เวลาบางคนก็2ปี3ปีไปถึง5ปีที่จะยังคงทำไปล้มเหลวบ้างประสบความสำเร็จบ้างเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ใกล้เคียงกันมาก มันอาจจะต้องมีจุดร่วมคือเขาเรียกอะไรนะความ กล้าบ้าบิน <laughs> ส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งใช่
เรื่องของวัยก็มีผลนะ
วัยก็มีผลมากเพราะว่า
<laughs> ถ้าเกิด
เรามองอยู่แล้วไงว่าเราต้องเริ่มตอนอายุ30
อืม
ถ้ามันช้ากว่านั้นเนี่ย
น้อยกว่านั้นไม่ไหวนะเอ้ยใช้น้อยกว่านั้นโอเคช้ากว่านั้นไม่ไหว
ถ้าน้อยกว่านั้นประสบการณ์ก็น้อยไปแต่พอตอนนั้นคือชิ้นวางแผนไว้เลยเหมือนกันไงคะว่าจะออกมาทำธุรกิจประมาณอายุประมาณนี้แล้วจะต้องประมาณไหนคือถ้าเราทำสำเร็จช้านี่มันก็ล่าไปเรื่อยๆมันไม่ได้ไงเรารู้สึกว่ามันต้องได้ตามนี้ประมาณหนึ่ง
อ่า อืม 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 ถ้าอายุเยอะแล้วก็เอยไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ใช่พอถ้าสมมติอายุ40-50แล้วใครจะมาเริ่มต้นอะไรใหม่นี่ ยากนะคะ
ยากเนอะถ้าอย่างนั้นจากประสบการณ์ตัวเองถ่ายทอดแชร์ให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะคะถ้าสมมติคนที่รู้ตัวตั้งแต่ต้นแล้วว่าอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเรียนจบมาบางคนบอกว่าควรจะต้องไปทำงานองค์กรอื่นๆก่อนไปเรียนรู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซะก่อนคิดด้วยเหมือนเห็นด้วยเหมือนกันอย่างนั้นนะ
เห็นด้วยเลยค่ะแล้วก็ถ้าเราสนใจหรือมีความชอบพิเศษอะไรของตัวเองด้านไหนคุณก็มุ่งไปด้านนั้นเลย
อืม อืม
เพื่อที่จะไปหาความรู้ตรงนั้นให้พอให้รู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถมีศักยภาพพอที่จะพร้อมที่จะมาดูแลธุรกิจของตัวเอง
อืม มาบริหารงานได้มา
ค่ะ
ดูแลเรื่องการขายทำการตลาดแล้วข้อสำคัญคือการบัญชีลืมถาม <laughs> บอกว่าเรื่องการทำบัญชีทำภาษีอะไรพวกนี้
ค่ะก็จะมี
มียังไง
ในส่วนของบริษัทที่ดูแลเรื่องบัญชีทั้งหมดอยู่แล้วด้วยค่ะก็คือไม่ต้องห่วง
ค่ะ อืม เพราะว่าจบอักษรแล้วก็มาเรียนทางด้านเหมือนกับ
ค่ะ
management ด้วยตัวเอง
ก็คือฝึกเองจะหาความรู้จากการทำงานเนี่ยแหละค่ะ
ฝึกเอง เก็บเงินมาก็คิดต้นทุนเองรายรับรายจ่ายทำเองหมด
อันนี้นี่คือเวลาสงสัยอะไรนี่ชิ้นก็เข้าร้านหนังสือเลย
อ๋อ
ดึงหนังสือออกมาเลย
ค่ะ
ทุกเล่มแล้วก็เปิดหาคำตอบ
หาคำตอบซื้อไหมคะ
แล้วก็ ซื้อค่ะ
<laughs> ซื้อหนังสือด้วย
ค่ะซื้อค่ะคือเราต้องเลือกก่อนเพราะว่าหนังสือมันเยอะมาก
กลับมาบ้าน เลือกก่อน <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวอ่านเจอคำตอบเสร็จวางบอกไม่ใช่
ซื้อ ไม่ค่ะเพราะว่า
เอากลับมาบ้าน
วิธีบางอย่างนี่ต้องทำความเข้าใจหลายปีนะหมายความว่าเราฝึกตรงนี้เอ้ยตรงนี้
ค่ะ
ในการที่เจอโจทย์ในชีวิตจริงมันไม่เหมือนในตำราอยู่ละ
อืม อ่า
เราก็ต้องเอามาเลือกดูว่าอันไหนที่เหมาะเพราะหนังสือบางเล่มแปลจากต่างประเทศวัฒนธรรมเขาไม่เหมือนเราพฤติกรรมคนไม่เหมือนกันเราต้องมาปรับ
อืม ไม่เหมือนกัน อืมไม่เหมือนหรอกพฤติกรรมผู้บริโภคนี่ต่างกันเยอะ
อืม ใช่ก็คือต้องเอาดึงข้อมูลมาก่อนแล้วค่อยมาวิเคราะห์มาประมวลใหม่
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อไหมว่าถ้าเกิดคุยกับหลายๆคนเขาอาจจะไม่คิดว่าตลาดของสุนัขจะโตขนาดนี้ในเมืองไทยนะเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว
ใช่ เมื่อ5 ปีที่แล้วอะค่ะก็คงไม่มีใครคิดเหมือนกัน
ใช่ไหมคะก็จะคิดแค่ว่ามันเป็น
ค่ะ
basic โอเคเพื่อความสะดวกบางคนไลฟ์สไตล์ชีวิตเปลี่ยนไปอาจจะเอาสุนัขไป
ค่ะ
drop ไว้ระหว่างที่ตัวเองช้อปปิ้งแล้วให้เขาอาบน้ำเท่านั้นแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะถึงขนาดมีน้ำหอมผลิตภัณฑ์อะไรที่ฟู่ฟ้าเป็นของ
ใช่
luxurious ขึ้นมาแต่ตรงนี้ก็คือเรามองตลาดต่างประเทศด้วยไหมว่า คนไทยก็ทำตามกระแสเมืองนอกค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
คิดว่ามีอิทธิพลมาไหมคะทำให้มันกลายมาเป็นอย่างนี้ในบ้านเรา
อ๋อคือจริงๆแล้วอิทธิพลมันอาจจะเป็นส่วนแต่ไลฟ์สไตล์ของคนกรุงเทพหรือคนไทยเปลี่ยนไปเยอะเช่นว่า ไม่มีลูกเลี้ยงสุนัขแทนจะเยอะมาก
อืม อืม
ก็คือตรงเนี้ยมันก็จะเกี่ยวเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอาจจะอยู่คอนโด
ค่ะ อืม
แต่ยังอยากเลี้ยงหมา
อืม
ก็มาเลือกสายพันธุ์
เล็กๆมอลทงมอลทิสอะไรพวกนี้ไปอืม
ชิวาว่าเล็กๆพุดเดิ้ลทอย ก็คือตอนนี้ก็คือจะกลายเป็นว่าสุนัขพันธุ์เล็กๆเนี่ยนิยมสุดๆเลย
เยอะมากขึ้น
ค่ะแล้วก็จะชอบใช้น้ำหอมมากกว่าสุนัขตัวใหญ่
แต่เมื่อกี้ที่ทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งช่วงแรกคือ คนแต่ละภาคชอบน้ำหอมไม่เหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> มันยังไงเนี่ยคะ
อ๋อก็คือกลิ่น
อืม
อย่างถ้าภาคอีสานเนี่ยเขาจะชอบกลิ่น Sweet Lily
อืม
Sweet Lily นี่คือจะหวานหอมแล้วก็ติดทนนานมากคือเขาชอบนานๆด้วย
อืม ค่ะ อื
ค่ะจะได้ประหยัด
ม เออประหยัด
<laughs> ค่ะก็คือตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นคนกรุงเทพหรือนักศึกษาวัยรุ่น
<laughs> ค่ะ อืม อืมอืม
ก็จะชอบแบบที่พี่ชอบคือ Summer Splash
อืม อืมคือมันดูเร้าใจกว่ากัน
ค่ะ มันทันสมัยกว่า
ทันสมัยกว่าอ๋อ
ค่ะ
มันจะมีแบ่งก็เลยทำไว้สองภาค
ค่ะ ก็คือเราจะดู
ภาคใต้ภาคเหนือ
คือมันดูที่ยอดขายอะค่ะยอดขายมันจะไปของมันเองว่ากลิ่นไหนขายดีก็เราก็เลยสังเกตได้
ดูที่ยอดขาย อ๋อเออไม่น่าคิดไม่น่าคิดนะไม่น่าเชื่อมันต่างกันอย่างนี้เลยเหรอ
เป็น คือมันเป็นเรื่องรสนิยมแล้ว
อ๋อมันดูได้จากยอดขายจริงๆ
ค่ะเหมือนกับแฟชั่นเหมือนกับอะไรเลยเพราะว่า
ค่ะ
คนเลี้ยงจะเป็นคนเลือกผลิตภัณฑ์ให้น้องหมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาจะปากต่อปากกันด้วยนะเขาดมเองเขาชอบเองก็ถึงได้เลือกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอออย่างนี้ก็เป็นอะไรที่ Amazing แล้วเราสามารถมาจัด grouping ได้ก็นี่ก็เป็นแง่คิดนะคะคุณผู้ชมทำธุรกิจอาจจะเอาส่วนตรงนี้ไปใช้ได้ว่าวิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์ลูกค้าจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็การค้าการขายของคุณก็ถือว่าจะได้ประสบความสำเร็จอย่างคุณอังสนาที่วันนี้เนี่ยโอ้โหผลิตภัณฑ์วางมากมายแล้วยังมีพวกเสริมบางอย่าง accessories ก็มีบ้างจะมีในฤดูกาลไหนยังไงคะ
มีค่ะ ก็คือฤดูกาลอย่างเช่นที่ผ่านมาเราเคยออกกระเป๋าน้องหมาสำหรับใส่น้องหมานะคะเป็นแฟชั่นซึ่งเราจะมองไม่เหมือน
อืม ค่ะ
กับที่อื่นทำก็คือเป็นกระเป๋าแฟชั่นเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม
สามารถที่จะคุณวันนั้นไม่เอาน้องหมาใส่คุณถือได้ไปช้อปปิ้งได้
อ๋อ
แต่มันจะมีช่องเพื่อที่จะระบายอากาศให้น้องหมาอยู่ในนั้นแต่มันก็จะดูแบบกลมกลืนเป็นแฟชั่นเพราะว่ารุ่นที่ทำออกมาเป็นกระเป๋ายีน
เออ
ค่ะ
อ๋อดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งด้วยอันนี้ก็เป็นความคิดที่กว้างไกลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอังสนามากนะคะที่มาพูดคุยกับทางรายการค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะหลากหลายธุรกิจที่เราได้พูดคุยกันแล้วเราก็ได้เห็นนะคะตั้งแต่แรงบันดาลใจในการเริ่มทำธุรกิจแล้วก็ในส่วนของ ความมุ่งมั่นบากบั่นต่างๆที่จะทำให้ธุรกิจนั้นเนี่ย เกิดขึ้นได้แล้วก็เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนที่เราคัดเลือกมาคุยนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ KonThaiKhemKheang ได้ในครั้งต่อไปนะคะก็แน่นอนที่สุดว่าจะต้องมีเจ้าของกิจการซึ่งน่าสนใจอย่างนี้ค่ะมาพูดคุยกันอีกเป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันอวัสดาปกมนตรีก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ